สวัสดีค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ วันนี้ยาจะมาแนะนำเทคนิคปลูกหัวใจแนบ ไม้เลื้อยใบลายสวยสุดเก๋ ขยายก็ง่ายเพียงแค่ตัดและจุ่มค่ะทุกคน โอ้โห ดูค่ะ เดี๋ยวยาจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นั่นก็คือหัวใจแนบค่ะทุกคน เหมือนอยู่ในป่าอเมซอนเลยนะคะทุกคน <laughs> ดูนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวยาจะมาบอกเทคนิคนะคะ โอเค เดี๋ยวยาจะเอาออกมาให้ดูนะคะทุกคน อันนี้เป็นกิ่งนะคะที่ยาเคยชำนะคะ แล้วก็ยาก็ปลูกลองที่จะให้เขาขึ้นหลักนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะทุกคนที่ยาชำแบบนี้ค่ะทุกคน ก็คืออันนี้ยาชำน้ำแล้วนะคะ แล้วยาก็เลยมาปักไว้ อันนี้ยาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคือเขาก็ยังโตแข็งแรงค่ะ การชำก็ง่ายค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ยามาบอกเทคนิคนะคะ นี่ค่ะ พอยาชำได้ขนาดเท่านั้นแล้วใช่ไหมคะ แล้วยาก็เอามาลงกระถางนะคะ แล้วยาก็จะเลี้ยงให้เขาเลื้อยนะคะ หัวใจแนบนี่นะคะ เอกลักษณ์ของเขาจะอยู่ที่ลายของใบเลยค่ะ ใบจะเป็นรูปหัวใจนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นหัวใจวงรีนะคะ แต่บางใบก็จะกลมนะคะ จะมนไม่ได้รีนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าขนาดของเขา ขนาดของใบนะคะ แล้วก็ความสมบูรณ์นะคะ เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ของเขาก็จะออกเป็นเหมือนหัวใจเลยนะคะ ลักษณะใบเห็นไหมคะทุกคน นี่ใบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนหัวใจมนออกไปเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าอย่างใบนี้จะชัดมาก เห็นไหมคะทุกคน แล้วเขาก็จะเป็นเหมือนกับว่าตัวพื้นของใบเนี่ยนะคะ ทุกคนเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีสีออก เป็นเหมือนเทาข้างบนเนี่ยนะคะ เป็นตัวแซมอยู่ระหว่างใบ มันเลยทำให้ลายที่เกิดขึ้นนะคะ ค่อนข้างมีเอกลักษณ์แล้วก็สวยมากๆนะคะ การชำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ ตัวนี้เลื้อยไม่ได้เข้าหลักนะคะ เดี๋ยววันนี้ยาจะตัดเพื่อชำให้ทุกคนดูนะคะ บอกเลยว่าแค่ตัดและจุ่มค่ะ ก็ใช้ใบมีดที่คมหน่อยนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ เราก็จะได้กิ่งแบบนี้นะคะ ทุกคนเราสามารถที่จะเอาปักชำได้เลยนะคะ อันนี้ยาจะชำเป็น อันนี้ยาจะได้เป็นกิ่งแรกก็คือมีใบนี้นะคะ นี่นะคะ และกิ่งที่สองนะคะ อันนี้อาจจะไม่มีใบนะคะ แล้วก็ตัวก้านยอด เห็นไหมคะทุกคน ยาก็จะได้นี่ค่ะ อุ๊ยสวยมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็เป็นตัวก้านยอดนะคะ และอีกอันนึงไม่มีใบ แต่เราสามารถที่จะชำได้นะคะ การตัดนะคะให้อยู่ใกล้ๆข้อแบบนี้นะคะ นี่เขาจะออกลายอยู่ระหว่างข้อแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ตรงที่เขาจะออกแบบนี้นะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เทคนิคการชำค่ะ ให้ใช้หินเพอร์ไลท์แบบนี้นะคะ ผสมน้ำค่ะทุกคนก็คือใส่น้ำลงไปนะคะ ทำไมแล้วก็ปักลงไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็ปักลงไปเลยนะคะ นี่ยาก็จะชำไว้แบบนี้ ทำไมยาถึงแนะนำนะคะสำหรับมือใหม่บอกเลยว่าการชำโดยหินเพอร์ไลท์นะคะ ผสมน้ำลงไปก็คือเติมน้ำลงไปเลยนะคะ แล้วหินเพอร์ไลท์เนี่ยนะคะเขาก็จะฟูอยู่ข้างบน แล้วเวลาเราเสียบลงไปนะคะ เขาก็จะเหมือน หนึบๆนะคะ ทุกคนเขาก็จะหนีบตัวที่เราชำเอาไว้ แล้วเขาจะไม่กระดุกกระดิกเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ การชำต้นไม้ก็เลยง่าย และที่สำคัญนะคะ เราสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ การชำโดยน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ผลมากๆ และออกรากเร็วนะคะ รากมาไว และใบไม่เหี่ยวด้วยนะคะ ทุกคน ดังนั้นสำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองที่จะชำนะคะ จะเป็นประเภทไหนก็ตามนะคะ เป็นไม้มงคลก็ตามยาขอแนะนำวิธีนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าได้ผลมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปลองทำกันดูค่ะ ส่วนต้นที่สวยกิ่งที่สวยแล้วเราก็ใส่ไม้เลื้อยเอาไว้อย่างนี้แหละค่ะ ทุกคนหลักเลื้อยเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวตัวที่เราจะชำเราก็ ชำเกิดรากเสร็จ เราก็เอาไปปลูกได้เลยนะคะทุกคน เราก็จะได้ต้นใหม่ที่เยอะขึ้นและเพิ่มจำนวนได้เร็วค่ะ ต่อไปหากมีต้นอะไรนะคะ จะเป็นพลูต่างๆ หรือว่าไม้มงคลอะไรก็สามารถตัดและเสียบชำน้ำได้เลยนะคะ บอกเลยว่าแค่เพียง 2 สัปดาห์ หรือจริงๆนะ ถ้าสมมติว่าเป็นประเภทพลูนะคะ ประมาณ 1 อาทิตย์เนี่ยรากจะมาไวมากๆเลยนะคะ ส่วนประเภทอื่นๆ อาจจะใช้เวลาเกือบ 2 สัปดาห์ เราก็จะเห็นเลยนะคะว่ารากมาไวและสมบูรณ์มากๆ พร้อมที่จะลงกระถางแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นเทคนิคใหม่ที่ยาแนะนำเลยนะคะ เทคนิคการชำและปลูกต้นหัวใจแนบค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ บอกเลยว่าง่ายแสนง่าย มือใหม่ก็ทำได้ค่ะทุกคน วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปยาจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจยาด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวยาจะมาบอกเคล็ดลับอะไร มารอรับชมกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน